ไม่ตกหรอกมันรัดอยู่
สวยจาน อันนี้เขากินขาดแล้ว
ไอ้เหี้ยเสียวไส้ว่ะ เดี๋ยวคุย
สอง
กูฉันแค่จริงเลย ยันทุ่ม
สาม ไม่ต้องกินหรอกเราเล่นสองคนเนาะ ห้าใช่ไหม เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย ออกออกทั้งสองครับจานไป
ค้นหาดูครับ สวยครับคุณติ ลูกนี้กันลูกตีด้วยสอง ปีสามโอเคครับ ให้ภาคอมทะลุซุ้มครับ อยู่ จังหวัด ลูกนี้ โอ้โห
สอง
สองแต้มนะครับ ลูกนี้
แปดหนึ่ง
วันนี้
เยี่ยมได้ไงวะ
เรียน ไม่มาหรอครับ
มาแล้วทำได้แล้ว
ตีไม่โดนลูกเลย
วันนี้ไม่เรียนครับ เล่นเก่งมากค่ะ
งงเลย
ตีโชว์หน่อย
ได้ สวัสดีครับผม เอฟ ซี ขอบคุณนะครับลุงชลีวางมาห่างครับเดี่ยวกันครับ โอบนี่ครับวันนี้แม่นครับ นี่ครับวันนี้แม่นครับโอม มีช็อตเยอะเลย ตรงนี้เปลี่ยนไหม แล้วแต่ครับโอมเล่นเดี่ยวแล้วแต่การตัดสินใจยกมาโอ้โหนี่ครับตีแบบไหนเนาะ ตีแบบไหนเนาะ ไม่กล้าเข้าใกล้แก่นครับกลัวโดนตีครับ ลุงชาลีออกมาสวยเอาโอม โอมนี่ครับโอ้โหวันนี้ทุกลูกจริงๆอ่ะ นี่ครับโอ้โหวันนี้ทุกลูกจริงๆอ่ะ สงสัยไป ตรงนี้ ผมไปแข่งกีฬากลุ่มได้ที่สองอืม โอมยกมาสวยนี่ครับตีติด นี่ครับตีติดโอ้ยโอม สวยสิบเต็มสิบเอออย่างเงี้ย ฝึกวางมาก่อนอันนี้เด็กปั้นครับเด็กปั้น สองแต้มสวยงามใจเย็น สามไหม ธนาคารขยะ นี่ครับสวยกว่าครับอืมไม่ต้องตีครับ เอา เราไม่เดิน เราไม่เดินอ่ะ สวย เอาเนี่ยจะตีได้ไหมมือตีเนี่ยมี โยนโยนมาชนก็ได้วางมาแหมะ ยังยังตีไม่ได้ครับเอาตรงๆให้ถึงดิลูกต่ำลงกว่านี้นึง เออ นี่ครับเอาเปิดทางแล้ววางเข้ามาวางเข้ามา เด็กเด็กปั้นครับคนนี้ครับเด็กปั้นครับนี่ครับ สวยเด็กปั้นโอ้ยสิบเต็มสิบนี่ครับเด็กปั้นนะครับ นี่ครับโอมวันนี้เต็มเต็มหัวครับได้หนึ่งแต้มโอมสามเท่าอ่ะ คะแนนสามเท่าครับปูหนูมาแล้ว เด็กปั้นใช่ครับคนนี้ครับนี่ครับเด็กปั้นครับเปลี่ยนด้วยครับ โอ้โห ครับทุ่มครึ่งครับทุ่มครึ่งหรือทุ่มสี่สิบนี่ครับ ลูกท้ายทำพิษด้วยเอ้า ลองตีดูเรายกถึงอยู่อ่ะ ลองฝึกดูอ่ะลองฝึกดูเลยครับ ไม่ตีไม่รู้ครับ ยกมาตั้งโอ้ยตีเป็นด้วยนี่ครับใจเย็นอ่ะ ใจเย็นตีเป็นด้วยครับ แล้วก็วางมาได้สองแต้มเอาฟุกครับมีแววครับ เด็กคนนี้มีแววครับ